นี่คือเรื่องราวของสมเด็จพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี พระผู้ทรงอภิญญา กับการธุดงค์ในป่าดงพญาไฟ ป่าอาถรรพ์ที่คนโบราณต่างร่ำลือว่า ถ้าเกิดไม่แน่จริง การเข้าไปก็เหมือนเอาชีวิตไปทิ้งครับ เพราะด้านในเต็มไปด้วยสัตว์ที่ดุร้ายของอาถรรพ์และผีป่ามากมาย ที่แค่คิดก็ขนลุกแล้วครับ วันหนึ่งสมเด็จโตได้เข้าไปนั่งภาวนาในป่า ใต้ร่มไม้กลางค่ำคืน ท่านหลับตานิ่ง สงบ แสงจันทร์ลอดใบไม้มาเป็นสาย ล้อมรอบด้วยความเงียบ และสิ่งที่ตามองไม่เห็นครับ แต่คืนนั้นเอง ท่ามกลางความมืดมิดสนิทในกลางป่าลึก มีเสียงบางอย่างเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว วนเวียนอยู่รอบกลดของสมเด็จโต แต่ท่านก็ยังคงนั่งภาวนาอย่างนิ่งและสงบครับ จนเสียงนั้นได้เงียบหายไปเอง และทุกคืนหลังจากนั้น ของอาถรรพ์ก็ถูกส่งมาไม่ซ้ำหน้า ผีพราย อสรพิษ และวัวธนู กลิ่นไหม้ลอยตลบ ลมเย็นวูบวาบพัดวนรอบกลด เสียงหวีดร้องของผีป่าดังแทรกอยู่ในความเงียบ บางคืนเสียงฝีเท้าหนักๆ เหมือนสัตว์วิ่งวน ส่วนบางคืนเสียงกระซิบเบาๆดังอยู่ข้างหู ทุกคืนแรงขึ้น รุนแรงขึ้น แต่ไม่มีอะไรแตะต้องท่านได้เลยครับ เพราะว่าสมาธิของท่านแน่วแน่มั่นคงดังภูผา ด้วยพลังแห่งพุทธคุณครับ จนเข้าถึงวันที่เจ็ด ชายแปลกหน้าเดินเข้ามาหาท่าน ไม่กราบไม่ไหว้ แต่พูดขึ้นมาว่า ข้าขอถามอะไรท่านหน่อย ท่านมีของดีอะไร ข้าได้ปล่อยตะขาบ วัวธนู และผีพรายใส่ท่านทุกคืน แต่ทำไมถึงทำอะไรท่านไม่ได้เลย สมเด็จโตเพียงตอบสั้นๆว่า ก็แค่สวดคาถาชินบัญชรเท่านั้นแหละ ชายคนนั้นก็เงียบไปครู่หนึ่งครับ ก่อนจะเอ่ยขึ้นมาว่า คืนนี้ช่วยอย่าสวดได้ไหม ข้าอยากรู้ว่าของของข้ายังใช้ได้อยู่หรือไม่ แต่ข้าขอให้คำสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายท่าน สมเด็จโตท่านก็รับปากครับ ก่อนจะกลับเข้าสมาธิและภาวนาต่อ ในคืนเดียวกันนั้นเอง มีเสียงคลานลากพื้นอย่างหนักแน่น ตะขาบตัวใหญ่เคลื่อนตัวเข้าใกล้กลดของสมเด็จโต มันพุ่งเข้าไปในกลดและกำลังจะเลื้อยเข้าหาขาของสมเด็จโต แต่สมเด็จโตก็ไม่ลุกและไม่หลบครับ ท่านเพียงแค่เป่าลมเบาๆ พร้อมตั้งจิตในพลังแห่งพุทธคุณ เพียงเท่านั้น ตะขาบที่ตัวใหญ่ตัวนั้นก็ได้ลอยหายไปในอากาศ พอรุ่งเช้าชายคนนั้นก็กลับมา แต่คราวนี้เขาก้มลงกราบ พร้อมกับพูดไว้ว่า ข้าคือหมอผีมือฉมังที่ไม่เคยมีใครรอดจากการเล่นของของข้ามาก่อน แต่ครั้งนี้ข้าขอยอมแพ้ เขาบอกต่อว่าข้าขอน้อมรับพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์และจะเลิกเล่นของตลอดชีวิตโปรดท่านจงรับอาหารที่ข้านำมาถวายด้วยเถิด สมเด็จโตท่านก็เปิดบาตรครับ รับตักบาตรตามปกติ แต่ว่าครั้งนี้คือการตักบาตรที่ลบความมืดในใจของคนคนหนึ่งไปตลอดกาล บางครั้งบทสวดมนต์ธรรมดาอาจไม่ใช่แค่เสียง แต่มันคือแสงที่จะพาชีวิตของคนทั้งคนออกจากความมืดครับ